สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเห็นเรานะคะมาอยู่ท่ามกลางต้นไม้นะคะ วันนี้ไม่ได้มาเป็นแม่นางไม้หรือแม่นางตะเคียนแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็มีแอบพกลูกกรอกมานิดนึงนะคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้นะคะเรียกว่าเจ้าของกิจการนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาดูกับสินค้านะคะ ที่แปรรูปจากต้นไม้พวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกระถินนนทรีหรือว่าประดู่นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำเลยค่ะ จากพี่แนนเจ้าของกิจการนะคะ ไปกันเลยเดี๋ยวกระโดดปลิ้งหนึ่งสองสามปลิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่แนนนะคะ คุณแม่ของน้องนาจาเจ้าของโรงงานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้พี่แนนแนะนำตัวแนะนำสถานที่ประกอบการนิดนึงนะคะ พี่แนนค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นโรงงานแปรรูปไม้นะคะ เป็นของ OTOP ของศรีมโหสถนะคะ อยู่ตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถนะคะ เป็นสินค้า OTOP ที่ผ่านมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูการผลิตของโรงงาน
วิธีไปกันเลยกวักมือกวักมือกวักมือ
วันนี้เราก็พาทัวร์โรงงานนาจาเฟอร์นิเจอร์ ครบกันหมดแล้วนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ
พิกัดจะอยู่หน้าอำเภอโคกปีบนะคะ ตรงข้ามนะคะ ก็สังเกตเต็นท์สีเขียวๆข้างทางนะคะ เราจะขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ ของนาจาเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย